ขัตติยา ร้องไห้ เป็นไงฮะ หนูนาเล่นดีไหมครับ คนอื่นเป็นไงฮะเล่นดีไหมครับ คนอื่นเล่นดีไหมครับ แล้วแกงส้มของผมอะ เล่นดีไหม ถ้าเล่นดีนะฮะไปบอกต่อนะฮะยังเหลืออีก5 รอบนะฮะยังไงบอกเพื่อนๆได้นะฮะก็มาช่วยๆกันต้องบอกว่าคือช่วยกันบอกต่อสิ่งดีๆก็บอกต่อกันไปนะจ๊ะครับผม ครับ ให้ผมถามอะครับ5 คำถาม โอ้โห เหนื่อยกว่าตอบเลยทีนี้เดี๋ยวนะ ถามแล้วใครจะตอบอะครับ เอางี้แล้วกันนะฮะขอเดี๋ยวผมถามคำถามแรกก็ อย่าเกิดดราม่ากันนะฮะว่าทำไมต้องถามคนนี้หรืออะไรทั้งนั้นนะฮะ โอเคไหมตกลงกันก่อนนะฮะ ครับ ผมขอถามพี่เบียร์แล้วกันนะฮะ ก็ถือว่า จริงๆก็มีพี่ๆหลายคนนะที่ถ่ายรูปผมอยู่ตลอดมานะฮะแล้วก็ มีโพสต์ลงนู่นนี่นั่นผมอาจจะไม่ได้ขอบคุณรูปที่พวกพี่ถ่ายกันอะไรเงี้ยก็ อยากจะให้คือคงไม่ได้ถามอยากให้พี่บอกความรู้สึกอะไรสักหน่อยแบบหมายถึงว่า เป็นคนที่อยู่ใน เป็นคนที่มองอะไรผ่านเลนก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เลนกล้องหรือผ่านกล้องอะไรเงี้ยก็อาจจะ เขาเรียกว่าเป็นผู้เสียสละเนอะก็อยากรู้ว่าเขารู้สึกอะไรยังไงกับผมแล้วก็รู้สึก <laughs> ไม่ใช่คือ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็บอกแล้วแล้วก็เขา คืออยากให้เขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำไปก็อยากให้ทุกคนรู้ว่านี่คือบุคคลหนึ่งที่เสียสละแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนที่นี่ก็เสียสละเหมือนกันนะครับผม ใช่เสียงขึ้นจมูกเลยจ้า 谢谢谢谢。
ได้ครับอยากพูดอะไรพูดเลยครับ ดูว่าเป็นคนไม่ค่อยพูดครับ คือก็ คือฮั่นเขาจะแบบมีความสุขมากค่ะเวลาที่เขาได้เต้นแล้วก็อยู่บนเวทีแบบได้แบบมองลงมาเห็น ทุกคนที่แบบเชียร์เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย คือทุกครั้งที่ถ่ายรูปเขาแล้วเวลาที่เขาเต้นเขาก็จะมีความสุข แล้วก็เวลาที่เขา มองลงมาแฟนเขาก็จะซาบซึ้ง เขาก็จะซาบซึ้งกับแบบว่าคนที่แบบมาดูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกๆอ่ะที่ถ่ายรูปท่านอ่ะท่านจะแบบเหมือนไม่ค่อยมั่นใจตอนแรกๆเลยคือแบบกลัวแบบเฮ้ยแบบเขามาเชียร์เราเปล่าแล้วแบบเขาเป็นแฟนคลับเราเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกวันเนี้ย ไหม ไหมปะ แต่ว่าแบบทุกวันเนี้ยคือท่านแบบมั่นใจมากแล้วก็แบบว่าส่งสายตา แล้วแบบคืออีกเรื่องหนึ่งคือแบบท่านเขาจะเป็นคนที่มีหลายมุมมองอะค่ะคือแบบเล่นก็ได้แบบเท่ก็ได้เซ็กซี่ก็ได้ เออ อะไรอะ คือสุดท้ายคืออยากจะขอบคุณท่านมากที่ทุกครั้งแบบที่ ดูแลแฟนคลับเป็นอย่างดีค่ะเพราะว่าแบบ คือทุกครั้งที่แฟนคลับมี feedback อะไรกลับไปท่านก็จะแบบทำตามเสมอแบบ เอาใจใส่มากๆคือเป็นจุดที่แบบทำให้รักท่านมากๆ
ขอบคุณมากมากฮะ เดี๋ยว เอาเป็นว่าผมถามคำถามเดียวแล้วกันนะฮะแต่ว่าก่อนจะให้พวกพี่ๆหรือน้องๆถามกันก็ คืออยากจะบอกว่าพี่เขาเป็นหนึ่งคนที่เสียสละและเชื่อว่าทุกๆคนเสียสละเหมือนกันหมดนะฮะแต่ว่าผมคงไล่พูดหมดไม่ได้นะฮะก็ คืออยากให้มองตรงนี้ก็หนึ่งอย่างเราผ่านกันมา2 ปีจะ3 ปีแล้วเนอะก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากคงมองตาก็เข้าใจกันนะฮะ ครับผมก็รักกันอยู่ด้วยกันนะครับผมมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันก็ได้นะครับ จ้ะ มาคำถามที่สอง ถามผมนะฮะ ถามผมก็ได้ครับ อย่าให้ผมถามเลยฮะ เดี๋ยวผมคิดออกเดี๋ยวผมถาม นะมาถามอ่ะ
ฮั่นครับ ตอนวันเกิดอยากให้ฮั่นเล่าว่าหนูไปไหนมาบ้างไปทำอะไรมาบ้าง
อุ้ย ตายแล้ว มีใครที่นี่รับไม่ได้ไหมครับถ้าผมมีแฟนโอ้โห ก็ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่น วันเกิดนะฮะวันเกิดไปตื่นเช้ามาก็ ขอบคุณสำหรับคำถามนะฮะก็ วันเกิด ก็ไปตื่นเช้ามาก็ไปทำบุญครับผมพาคุณแม่ไปทำบุญแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในทีมก็ไปด้วยกันอะไรเงี้ยไปทำบุญเสร็จก็ ทำบุญเสร็จพี่น้ำทำอะไรต่อนะ อ๋อซ้อมวงดนตรีครับ ซ้อมวงฮะ ซ้อมวงเสร็จปุ๊บก็ ประชุมงานต่อใช่ครับผมประชุมงานเสร็จปุ๊บ ก็แจกข้าวเมา ขอขวัญวันเกิดให้ กับนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วก็ผมก็กลับไปประชุมงานที่บ้านต่ออีกอะไรเงี้ยครับผมก็คือจริงๆวันนั้นทำงานทั้งวันเลย ขอบคุณมากค่ะขอบคุณครับ ไปต่อ อย่างเงียบสิ ได้ค่ะ รู้สึกยังไงตอนถูกแฮ็กไอจีใช่ไหมฮะ ตอบไม่ดารานะฮะถ้าเจอหน้าก็คงต้องเคลียร์กัน นะฮะ แต่ว่าคือจริงๆแล้วมัน ผมก็ไม่คิดว่าจะได้คืนแต่ก็คือเอาเป็นพูดอย่างนี้แล้วกันก็พูดคล้ายๆในที่เราโพสต์ลงใน IG นะก็คือเหมือนถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าไม่ชอบใจอะไรกันหรือว่ารู้สึกว่าผมทำอะไร ไม่เข้าตาหรืออาจจะเห็นหน้าแล้วไม่ถูกชะตาเหมือนที่พวกคุณเคยเจอผมแรกๆแล้วไม่ถูกชะตานะฮะก็ ลองคุยกันได้เราอะไรที่มันไม่ดีก็ค่อยๆคุยกันเพราะว่าสังคมเดี๋ยวนี้ก็อยู่ยากเห็นไหมพูดไปพูดมาก็ใช้คำในนั้นนะฮะแล้วก็จบท้ายด้วยก็อย่าเจอแล้วกันครับผม ครับ มีอีกไหมฮะ ค่ะ คำถามนี้นะฮะ อะไรคือแรงบันดาลใจในการแต่งตัว
อะไรคือแรงบันดาลใจที่หันมาแต่งตัวแบบนี้
เอ่อ คือจะพูดยังไงดี คือจริงๆเป็นคนชอบแต่งตัวมากยอมรับนะฮะเป็นคนชอบแต่งตัวมาก มากจนใช่มากไปจนคนอื่นไม่เข้าใจนะฮะ หลังๆก็พยายามปรับตัวแชร์กันครึ่งๆนะฮะคือจะบอก แชร์แล้ว อย่าคิดว่าไม่รู้นะว่าตอนพักเบรกเนี่ยบอกว่าให้ถอดแว่นกัน นี่ถือว่าแชร์กันแล้วครึ่งทางนะฮะแชร์กันคนละครึ่งทาง นะฮะ คือ จะบอกว่าถ้าตอนเดอะสตาร์เนี่ย เขาให้ใส่เสื้อผ้าตัวเองได้ผมก็คงเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ในบ้านแล้ว นะฮะ แต่พอดีเราต้องใส่เสื้อผ้าที่มันแบบ ดูดีหน่อย แต่อย่างนี้ก็ดูดี โอเคครับครับผม ฮะเป็นสไตล์ you know โอเค ครับคำถามที่3 4ครับ อาสา มา
ถามว่าฮั่นรู้สึกยังไงบ้างว่า ที่มีแฟนคลับไปรอฮั่นทุกที่ทุกเวลาตอนเช้าก็ไปละดึกแค่ไหนก็ไปแล้วก็อยู่ทุกที่เลยอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกยังไงที่แฟนคลับไปรอใช่ป่ะครับ เช้าก็ไปเที่ยงก็ไปบ่ายก็ไป ก็ เอ้ยสำหรับผมพูดตรงๆผมโตแล้ว นะฮะผมโตแล้วแล้วก็เข้าใจนะว่าถ้า แบบเหมือน ถ้าเกิดบางคนแบบบางคนจะมีบางคนที่มาแล้วแบบ พี่ขอโทษนะพี่ไม่ได้มาคือมันก็ไม่ใช่ความผิดขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าคือผมเข้าใจว่าเอ้ยทุกคนมี อนาคตของตัวเองมีหนทางของตัวเองนะฮะคือ เราก็ต้องทำจุดมุ่งหมายของตัวเองด้วยคือผมก็ฝากถึงเด็กๆด้วยละกันที่เรียนอยู่นะฮะก็ ไม่อยากให้โดดเรียนนะฮะ ไม่อยากให้โดดเรียนมาเฝ้ากันขนาดนั้นนะจ๊ะ โอเคนะ ใช่ตั้งใจเรียนก่อนนะ รู้ไหมพอเราตั้งใจเรียนปุ๊บเราประสบหน้าที่สำเร็จในประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จในการงานปุ๊บเรามีเงินปุ๊บเราก็เอาเงินมาให้พวงมาลัยพี่ได้ เราก็ติดตามผลงานพี่อุดหนุนผลงานพี่ได้นะถูกไหมขายของอีกแล้ว ครับผมก็จริงๆเข้าใจทุกๆคนนะคือไม่ต้องกลัวว่าผมจะน้อยใจหรือว่าอะไรแต่ว่าก็ เชื่อว่าทุกคนก็มี หนทางของตัวเองแต่ว่าอย่าทิ้งผมแล้วกันครับผมครับ มา คำถามที่4ครับพี่เก๋มา ครับผม แกงส้มเฮ้ยอย่าทำหน้านั้นดิ อายด้วยปกติไม่อายนะฮะ คือพี่ผมพูดจริงๆผม คือต้องบอกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนเหมือนกันนะฮะที่เป็นผู้เสียสละ ที่จะเห็น แบบ คือผมไม่ค่อยได้พูดแต่ว่าถ้าพูดก็พูดเลยก็คือเหมือน พี่เขาก็เป็นคนคอยถือป้ายไฟอะไรเงี้ยก็เข้าใจบางอารมณ์คงมีแบบรปภไล่เอ้ยไปอะไรอย่างเงี้ยคือผมเชื่อว่าเขาก็คงมีแต่ละคนที่อยู่ที่นี่ต้องมีการงานที่ดีอยู่แล้วก็ขอบคุณมากที่เสียสละให้ผมนะฮะแล้วก็วันนี้พี่ก็สวยจริงๆครับผม
ไม่เป็นไร ก็ ตอนนี้ก็น้องฮั่นอายุ 26 ปีแล้วใช่ไหมคะ ตลอดเวลาก่อนที่จะมา 26 เนี่ยค่ะ ก็ 25 มาก่อน ก็ น้องฮั่นเป็นเด็กดีมากๆ แล้วก็เป็นศิลปินที่แบบ คือพี่ไม่เคยเป็นแฟนคลับใครไม่รู้นะ แต่พี่รู้สึกว่าน้องเป็นคนที่ เป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นไอดอลเนาะ แล้วพี่ก็รู้สึกว่า <laughs> น้องเป็นเด็กดีมากๆมากๆนะ แล้วก็ทำให้ทุกครั้งน้องทำให้พวกพี่มีความสุขมากๆ ถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะเหนื่อยขนาดไหน แต่ว่าถ้าเกิด น้องหันห่างตามานิดเดียวแล้วก็ยิ้ม มันเป็นความสุขมากๆของพวกพี่ เพราะว่าพี่อยู่ไกล <laughs> ถามนะว่าในฐานะที่หนูเป็นเด็กดีอย่างเงี้ยนะคะ อายุ 20 ปี นางฟ้าข้างบนบอกว่าอยากให้พรหนู3ข้อ หนูอยากได้อะไรบ้างคะ
เอ่อ โห แม่งตอบยากอะพี่ เอาเป็นว่า ครับก็คือ คำ ผมขอทุกครั้งเวลาแบบ เอาก้อนเค้กตะกี้ถือว่าเป็นถ้าเป็นนางฟ้าให้คำอธิษฐานและที่เป่าก้อนเค้กเมื่อกี้ผมก็ขอแค่ว่า ก็ขอให้ทุกๆคนแฟนคลับผมแล้วก็ทุกๆคน มีความสุขกับผลงานของผมนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อแรกนะฮะ ถ้าจะเพิ่มมาอีกสองอย่างนางฟ้าใจดีนะฮะ ก็ อันนี้ผมก็ขอว่า จริงๆผมขอตอนวันเกิดผมว่าปีนี้ คงไม่ได้คือถามว่าอยากรวยไหมมันก็อยากนะคนเรา ฮะแต่ว่าสิ่งที่ผมขอคือขอเจอคนที่จริงใจ ในชีวิตนะฮะ อะไรก็ได้คือไอ้เรื่องเงินเงินทองทองคงหานั้นได้แล้วแหละแต่ว่ามันก็ แค่อยากเจอคนที่จริงใจแล้วก็เหมือนรอบกายเราจะได้รู้สึกว่าปลอดภัยไม่มีศัตรูเข้ามาอยู่ใกล้ตัวเรานะฮะและส่วนอีกข้อหนึ่งก็ ขอให้ อีกข้อโอ้โหเครียด อย่าเครียดกันขนาดนั้นฮะ ทำเหมือนคอนเสิร์ตเอาขอเสียงหน่อยเร็ว ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็ มีความสุขแบบนี้ต่อไปกับผมแล้วกันครับผม ครับผมข้อสุดท้ายข้อ5ครับ ใครครับ ใครครับ ได้ครับ
ถามว่า จะถามว่าพี่เป็นดาราก็แล้วนักร้องก็แล้วพี่อยากเป็นอะไรอีกหรือเปล่าในชีวิต
เป็นสามีในอนาคตนะ เป็นมาแล้วสองอย่างใช่ไหมฮะดารานักร้องก็ถ้าถามว่าเป็นอยากเป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งในชีวิตก็ ผม หลายๆคนอาจจะเห็นแล้วช่วงนี้รวมทีมกันผม อยากเป็นเบื้องหลังครับ ครับผมบอกเลยนะจ๊ะเบื้องหลังอะไรรอดูนะครับ แต่ไม่ใช่ได้แต่มองเธอข้างหลัง ครับผม ได้ครับก็ พี่ถามพี่น้ำเลยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ เฮ้ยชีวิตพวกเรามันไม่เคยง่ายจำไว้ เราเลือกที่จะลงเรือลำเดียวกันแล้ว นะฮะ ตอบไม่ได้จริงพี่ครับ ทีมงานพี่ผมยังไม่รู้เลย ว่าภาษาอะไรครับนะ เจ้าหญิงดอลลาร์ครับผม ฮะ ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะถ้าเกิดมีโอกาสหน้ามี Meet and Greet แบบนี้อีกก็เตรียมคำถามมานะ รอบหน้าขอเอาร้องไห้อ่ะ ถามแบบนี้ชิวอ่ะ นะจ๊ะก็ขอบคุณมากๆครับผมมีความสุขมากๆทุกครั้งที่ทุกคนรวมตัวกันอยู่เยอะขนาดนี้นะฮะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขเหมือนกันโอกาสแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้มีนะฮะหวังว่าละครเรื่องหน้าหรือว่าอะไรต่างๆที่เป็น Meet and Greet ก็มาเจอกันนะครับแล้วก็ อยากจะบอกว่าเหมือนที่บอกไปตะกี้ผ่านมา 2-3 ปีแล้วคงไม่ต้องมอง ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแยะมองตาก็คงรู้ใจแล้วนะฮะแต่เดอะสตาร์ 10จะมาแล้วก็ ไม่ก็ฝากน้องๆด้วยก็ฝากน้องๆด้วย ครับ โอเคครับฝากเฉยๆนะฮะ ครับผมขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณครับ